สวยโดนสวยนานสวยตามที่ต้องการที่ Atlas Clinic นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ หมอจะมาอัปเดตนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ไหมโครงตะข่ายก็คือปกติเนี่ยไหมเนี่ยโหพัฒนากันมาหลายขั้นตอนมากเลยนะคะ ก็คือว่าจากที่หมอร้อยไหมมา 10 ปีเนี่ยมีเงี่ยงมั่งไม่มีเงี่ยงบ้างมีเงี่ยงแถวเดียวบ้างไม่มีเงี่ยงแถวเดียว อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่จะแบบขึงตึงหน้าให้แบบกระชับมากๆเลย ก็คือว่าจะมีลักษณะเป็นโครงตะข่ายตัวเมชเนี่ยคือมันจะเข้าไปอยู่ใต้ผิวนะคะ มีการยกกระชับผิวทำให้เกาะแน่นแล้วก็แบบสวย smooth ไม่บวมไม่เขียวไม่ช้ำวันนี้เราจะมาทำให้ดูกันนะคะ มาสัมภาษณ์น้องออนนิดนึงว่าแบบทำไมเคยร้อยไหมมาก่อนใช่ไหมคะแบบไหนบ้างน้องออน
ค่ะ แบบเดียวค่ะเป็นแบบเหมือนลักษณะเป็นแบบเงี่ยงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคก็คือชอบผลของการร้อยไหมที่ทำมาทำไม่เยอะแน่เลย
ตอนที่เคยทำมาอาจ ทำไม่เยอะค่ะทำนิดเดียวก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นผลมากแต่ว่าก็ติดตามคุณหมอปูมานานมากนานมากๆเลยค่ะก็วันนี้
อ่า อ่า <laughs> เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนข่าวค่ะวันนี้มีโอกาสได้มาร้อยไหมกับคุณหมอจริงๆค่ะ
ว้าว โอเคเดี๋ยวหมอจัดเต็มให้เลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะหมอปูก็ได้ร้อยไหมโครงตะข่างนะคะ test ลิปกันเรียบร้อยแล้วนะคะคือมีความปลื้มปิติมากกับไหมตัวใหม่อันนี้คือนวัตกรรมมันดีขึ้นมากๆจริงๆนะคะตัวคนทำเนี่ยก็พึงพอใจกับผลงานแล้วก็แบบเรามาดูกันเลยหน้าน้องออนเนี่ยนะคะดูยกกระชับขึ้นตรงนี้คือแบบจากที่มีกระเป๋อนะคะก็คือยกขึ้นทั้งสองข้างแล้วก็แบบไม่บวมไม่เขียวไม่ช้ำเลยเดี๋ยวหมอจะเอากระจกให้ น้องออนดูนะคะโอเคมาดูกันเป็นไงบ้าง
อืม ค่ะชอบมากเลยค่ะคุณหมอเพราะว่ากระเป๋าที่มันมีด้านข้างเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยหายหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญก็เจ็บเจ็บน้อยกว่าที่คิดเยอะมากเลยค่ะคุณหมอมือเบามากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะคะดังนั้นคือแบบไหมเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องพักฟื้นเยอะนะก็คือว่า3วันบางทีก็คือแบบหลังทำอย่างเนี้ยน้องต้องไปทำงานต่อก็คือสามารถทำงานต่อได้เลยแล้วก็ไหมเส้นใหญ่เนี่ยมันก็คือจะไม่แบบมีความเขียวช้ำนะคะเห็นผลทันทีแบบนี้นะหมอชอบมากชอบมากค่ะไหมนี้โอเคมากเลยนะคะใครที่สนใจนะคะติดต่อได้ที่
ใช่
Atlas Clinic นวัตกรรมใหม่ๆเรามาอยู่ตลอดนะคะแล้วก็พบกับไหมตาข่ายโครงตาข่ายนะอันนี้คือชอบมากยินแบบหมอแนะนำเลยนะคะสนใจติดต่อเข้ามาที่ Atlas Clinic กับหมอปูนะคะ